ระบบชีวิตมีทุกหมดเทวดาทุกพรหมทุกทุกหมดไม่มีใครสัตว์ใดในโลกธาตุที่ไม่ทุกแต่นั้นเวลาเรามีความทุกอย่าไปกังวลมันไม่ทุกเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะให้ยมเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็มีความทุกมีทรัพย์สมบัติพร้อมก็มีความทุกทุกเพราะความไม่พอใจนะทุกเพราะโรคภัยเบียดเบียนทุกเพราะความแก่ประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกทายาตอันไม่เป็นที่รัก ทำให้เราไม่พอใจเราก็เป็นทุกข์ยศมีทรัพย์สมบัติมีแต่คนที่เรารักทำไม่ตามปรารถนาเราก็ทุกข์นะมีครบทุกอย่างลูกไปติดยาเสพติดไปฆ่าเขาตายไปติดคุกก็เป็นทุกข์คนที่เรารักเนี่ยเมื่อมีคนที่เรารักมีความแปรปวนเราจะทุกข์เพราะความแปรปวนของสิ่งที่เรารักทู้เจ้าจะบอกรักสิ่งใดตรงนั้นละทุกข์มาแล้วนะ,นะที่ใดมีรักที่นั่นยิงมีทุกข์ไง